คนที่เงียบหายไป ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ แล้วคิดที่จะติดต่อกลับมาหาคุณไหม เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าพี่ไพ่นะคะจะบอกอะไรกับเราบ้าง เป็นพลังงานรวมนะคะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ไม่ตรงก็ปล่อยผ่านไปนะคะทุกคน เพราะบีไม่ได้เจาะจงดวงของใครนะคะ ฟังไว้เป็นแนวทางเท่านั้นก็พอค่ะ อย่าไปจริงจังกันมากเกินไปนะคะ มาเช็คพลังงานของคุณกันค่ะ มาดูซิว่าพลังงานของคุณนะคะเป็นอย่างไร ใบแรกนะคะ สิบเหรียญ สี่ดาบ หนึ่งเหรียญ สามถ้วย ราชินีถือดาบ แล้วก็เจดนะคะ อืม พลังงานของคุณเนี่ย ต้องบอกว่าเป็นพลังงานของคนที่ยึดติดนะคะ เป็นพลังงานของคนที่กำลังพันธนาการตัวเองด้วยความคิดลบๆ ก็น่าจะมาจากการที่คนคนนี้เขาหายไปนะคะ คนคนนี้เขาไม่บอกอะไรกับคุณเลยเนาะ แล้วเขาก็หายไปนะคะ บางทีอ่ะการหายเนี่ยค่ะ อาจจะเกิดขึ้นตั้งแต่ในช่วงของเดือนพฤศจิกาปีที่แล้วนะคะ หรือมันอาจจะเกิดขึ้นในช่วงของเดือนสามเดือนสี่ อ่ะ ก็คือมีนาพฤษภานะคะ หรือว่าสามเดือนสี่เดือน สามสัปดาห์สี่สัปดาห์ ระยะเวลาประมาณนี้ ถ้านานสุดอ่ะก็จะเป็นพฤศจิกานะคะ ตัวเลขและเดือนทุกอย่างที่บีพูดในทุกๆคลิปเป็นสิ่งที่ออกมาจากไพ่เท่านั้นนะคะ บีไม่ได้พูดเองนะ พี่ไพ่เขาบอกมานะคะ บอกมาเท่าไหนบีก็พูดไปแบบนั้น มันอาจตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะ เพราะอย่าลืมว่ามันเป็นดวงรวมเนาะ แล้วเนี่ยค่ะ จากพลังงานที่ออกมาเนี่ย เหมือนตัวของคุณเองนะคะ ก็คือยังค่อนข้างกังวลนะคะ กังวลกับการเงียบหายไป ใช้ชีวิตอะค่ะ ไม่มีความสุข เพราะคุณนะคะ ค่อนข้างมี มีความรู้สึกว่า คุณคิดถึงเขา คุณโหยหาเขา ถ้าคุณจะมีความสุข นั่นคือการที่เขาติดต่อกลับมา ถ้าคุณจะมีความสุขได้ นั่นคือการที่เขาเนี่ยค่ะ กลับมาหาคุณแล้ว เหมือนคุณน่ะ เอาความสุขของตัวเองอะค่ะ ไปผูกติดไว้ที่เขาในตอนนี้ มันเลยทำให้พลังงานความสุขอะค่ะที่ออกมาเนี่ย ก็ไม่ได้เป็นความสุขจริงๆนะคะ เพราะไพ่สามถ้วยอะมันบ่งบอกถึงจิตใจของคุณนะคะ ไม่ได้เติมเต็มความสุขด้วยตัวเองนะคะ แม้ว่าคุณจะมีครอบครัวอยู่รอบๆตัวคุณ แม้ว่าคุณจะมีกลุ่มเพื่อนที่คอยเป็นกำลังใจให้กับคุณ เหมือนเวลาคุณอยู่ต่อหน้าคนเหล่านี้ค่ะ คุณก็จะดูเป็นอีกคนนึง นั่นคือก็สามารถมีความสดใสได้ สามารถทำให้ทุกคนเห็นว่าคุณเข้มแข็ง คุณแข็งแกร่ง แต่พอเวลาคุณกลับไปอยู่คนเดียว ไพ่สี่ สี่ สี่ดาบอะค่ะ มันขึ้นมา นั่นคือการที่คุณเองอะพยายามนอนนะคะ พยายามลืม พยายามทำใจ พยายามทำใจให้เข้มแข็ง แต่สุดท้ายแล้ว ราชินีถือดาบขึ้นมาต่อจากสี่ดาบ มันก็เป็นไพ่ที่ออกมาบอกว่าคุณก็ทำใจไม่ได้นะคะ คุณก็ตัดใจไม่ได้ คุณก็ไม่สามารถที่จะ เอ่อ เรียกว่านอนหลับอย่างสบายใจได้เลย มันนึกถึงเขาอยู่ตลอด แล้วก็รอเฝ้ารอจริงๆค่ะว่าเมื่อไหร่นะคะ เขาจะกลับมา เมื่อไหร่เขาจะส่งข้อความหรือติดต่อมาสักทีนะคะ คุณก็ได้แต่แบบตั้งความหวังในทุกๆวันนะคะว่ามันจะเป็นวันนี้ไหม มันจะเป็นวันนี้ไหม อยู่แบบนี้ จนทำให้คุณเองนะคะ ไม่พบกับความสุขที่แท้จริง นี่คือพลังงานของคุณนะคะ ถ้าหากว่าพลังงานของคุณดีนะ ไม่ใช่ตามไพ่ที่ออกมา อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับกรณีของคุณนะคะ บีพูดดักเอาไว้ก่อนนะ เพราะว่าบางคนบอกว่า เอ่อ ตัวเองไม่ได้คิดมาก ตัวเองมีความสุขดี อ่ะ อันนั้นก็เป็นตัวของคุณ แต่พลังงานหน้าไพ่เขาออกมาว่าไม่มีความสุข ออกมาว่าจมอยู่กับอดีต เพราะฉะนั้นแล้วบีก็อ่านตามสิ่งที่ไพ่ออกมานะคะ มาดูฝั่งของเขาค่ะ มาดูพลังงานของเขานะคะ Judgment นะ หกดาบ สามเหรียญ สองถ้วย แปดถ้วยนะคะ The Tower อืม พลังงานของเขาเนี่ย มันมีความกระทันหันเกิดขึ้นนะคะ มันมีสถานการณ์บางสิ่งบางอย่าง ทำให้เขาเองมีความรู้สึกเหมือนกับ มันก็ฝืนไม่ได้ มันก็จำเป็นต้องตามน้ำนะคะ เหมือนมีการโยกย้าย มีการเปลี่ยนแปลง มีการเดิน เดินออกจากสิ่งเดิมๆ สิ่งเก่าๆนะคะ อาจจะเป็นที่อยู่ที่อาศัยที่ทำงานก็ได้ค่ะ แต่เรื่องของการเงินการงานของเขานั้นดูแล้วค่อนข้างติดขัดพอสมควรเหมือนกันนะคะ มันมีบางอย่างที่ มันฝืนใจ โชคชะตาไม่เข้าข้าง อยากทำก็ไม่ได้ทำ อยากอยู่ก็ไม่ได้อยู่ มันเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะ แล้วดูเหมือนทุกอย่างมันเกิดขึ้นแบบกระทันหันมากๆจริงๆกับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเขา แล้วตัวของเขาเองก็ทำได้เพียงแค่ก้มหน้าก้มตาแล้วก็เดินไปในเส้นทางนั้นนะคะ เพราะถ้าดูจากหน้าไพ่ของเขาเนี่ย สิ่งหนึ่งนะที่บีเห็นนะคะ นั่นคือการที่ตัวของเขาเองอะทำอะไรไม่ได้ ตัดสินใจอะไรไม่ได้ ไพ่ออกมาลักษณะแบบนั้น มันดูปุบปับไปหมดเลยนะคะ บางทีอาจจะกระทบถึงเรื่องของครอบครัวของเขาด้วยก็เป็นไปได้เหมือนกัน หรือบางคนนะคะ กระทบต่อเรื่องของสุขภาพก็ได้ เพราะว่ามันมันมีไพ่ The Tower ขึ้นมาเนาะ มันดูแล้วมันเป็นเหมือนกับอุบัติเหตุอะค่ะที่มันเกิดขึ้นโดยที่ไม่ทันได้ตั้งตัว ถ้าเป็นสุขภาพอะค่ะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หรือเป็นโรคปัจจุบันทันด่วนขึ้นมานะคะ ก็ทำให้ตัวของเขาเองนะคะ ก็รู้สึกว่าต้องพักรักษาตัว ถ้าเป็นสุขภาพเนี่ย มันก็จะไปประมาณนั้น แต่บอกได้เลยว่าพลังงานของเขาที่ออกมาเนี่ยค่ะ ดูเป็นพลังงานของคนที่ในณเวลานี้ เหมือนมันจำยอมอะค่ะ จำยอมต้องไปตามน้ำนะคะ ไม่สามารถที่จะทวนกระแสน้ำได้ นั่นคือเขานะคะ พลังงานฝั่งของคุณนะคะ เป็นคนธาตุดินนะคะ คนธาตุลม คนธาตุน้ำ ราศีพิจิก ฝั่งของเขานะคะ เป็นคนที่เกิดวันอังคาร คนธาตุน้ำ ธาตุดิน แล้วก็ธาตุลมค่ะ มาดูความรู้สึกในใจที่มีให้กันนะ อืม ความรู้สึกในใจของคุณน่ะ อันที่จริงอ่ะ เหมือนตัวของคุณเองก็รู้นะคะ รู้อะไรมาสักพักหนึ่งแล้วว่าเหมือนเขาเจอปัญหานะคะ เหมือนเขาเจอสถานการณ์บางอย่างที่เขาเองทำอะไรไม่ได้นะคะ เขาเจอสิ่งที่ตัวของเขาเองอะค่ะ ควบคุมไม่ได้ คุณก็รู้ว่าการงานการเงินของเขามันค่อนข้างรัดตัวนะคะ ซึ่งถ้าเราดูจากพลังงานของคุณเนี่ย คุณก็รอนะคะ รอว่าเมื่อไหร่เขาจะติดต่อมาจริงๆ ต่อให้มีอะไรเกิดขึ้นคุณเองอะค่ะ ก็อยากที่จะอยู่ข้างๆเขานะคะ ต่อให้สถานการณ์มันจะเป็นอย่างไรก็ตาม แต่ตัวของคุณเองก็ยังอยากที่จะเป็นกำลังใจให้กับเขาตรงนี้ นั่นคือการรอของคุณน่ะ รอแบบมั่นคงและตั้งใจมากๆ เพราะคุณเองค่อนข้างที่จะคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้มากๆนะคะ ส่วนความรู้สึกในฝั่งของเขาที่เขามีให้กับคุณน่ะ คือ หนึ่งเลยนะ บีว่าประเด็นที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันมีเรื่องของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ มีเรื่องของบุคคลที่สามนะคะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ว่าจากไพ่ในฝั่งของคุณและไพ่ในฝั่งของของเขาอะค่ะ มันไม่ได้มีเรื่องของความสัมพันธ์ซ้อนนะ เพราะฉะนั้นแล้ว บียังไม่เจอไพ่ของความสัมพันธ์ซ้อน บีก็จะไม่พูดถึง เพราะไพ่ที่ออกมามันดูเป็นเพื่อน เป็นครอบครัวนะคะ ที่ไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์ของคุณและเขา หรือมันมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ที่ตัวของเขาเองอะ เรียกว่าต้องไปให้ความสำคัญ แต่บีอะมั่นใจว่าเรื่องของชู้สาวยังไม่ได้มีปรากฏขึ้นมาตรงนี้นะคะ อืม ความรู้สึกในใจของเขาเนี่ยก็ต้องบอกว่าตัวของเขาเองนะถ้าคุณและเขาคือเป็นคู่กันอยู่นะคะ คือความเป็นคู่นั้นหมายถึงการเป็นคู่ชีวิตนะคะ การเป็นคู่รักที่มั่นคง ถ้าหากว่าคุณรักเขาในตอนที่ก่อนจะเงียบไปอ่ะ มันเป็นสถานะแบบนี้ สิ่งหนึ่งนะคะ บีก็อยากจะบอกว่าตัวของเขาเองก็ยังมองว่าคุณนะคะ ก็ยังเป็นคนที่สำคัญนะคะ สำหรับใจของเขาอยู่ เขาก็ยังมีใจที่มั่นคงให้กับคุณอะ แต่เหมือนกับเขาเองก็เรียกว่ามันในไพ่ของการหันหลังเนาะ อ่ะ มันคือสถานการณ์ที่มันเข้ามาในณขณะนั้น แล้วเขาเองก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆ ก็จำเป็นค่ะ จะต้องปล่อยให้ทุกๆอย่างนะคะ มัน มันผ่านไปแบบนั้นเนาะ อย่างที่บีพูดไปว่า เขาไม่สามารถที่จะทวนกระแสน้ำได้นะคะ อืม ก็เลยกลายเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์นี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาตอบคำถามกันนะคะว่า มาดูซิว่านะคะ การที่เขาเงียบหายไปนะ คนที่เขาเงียบหายไปเนี่ย เขารู้สึกยังไงนะคะ แล้วเขาคิดจะติดต่อกลับมาหาคุณไหมนะ สี่เหรียญ Strength The Sun เขาคิดถึงคุณนะ แต่เขารู้สึกเหมือน เหมือนเขาไม่สามารถที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้เอาไว้ได้อะค่ะ เออ มันมีบางอย่างเข้ามากระทบจริงๆล่ะค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่สามนะคะ ที่เข้ามา แต่สิ่งที่สามนี้บีมั่นใจว่ามันคือเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องครอบครัว หรือว่าเรื่องเพื่อน ไพ่ที่ออกมาตรงนี้มันก็ยังไม่ได้มีความสัมพันธ์ซ้อนปรากฏขึ้นมานะ บีจึงมองว่าไม่ใช่ประเด็นนั้นสำหรับหน้าไพ่ในวันนี้ แต่ถ้าหากว่าของคุณใช่ก็ขึ้นอยู่กับกรณีของคุณ แต่ตามไพ่ไพ่ไม่มีค่ะ ไพ่ออกมาเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องของเวลาเรื่องของครอบครัวมากกว่า ในความรู้สึกของเขาที่เขามีให้กับคุณนะคะ หลังจากที่เขาเงียบไปอ่ะ มันคือสถานการณ์ที่เขาเองทำอะไรไม่ได้นะ เขาก็มีความอยากพูดอยากคุยนะ มีความคิดถึงนะคะ แต่ว่าบางครั้งเขามีความกลัวอยู่ในใจมากเกินไป เขามีพลังงานบางอย่างที่เขาเองค่อนข้างกังวล เพราะเขารู้สึกเหมือนตัวเองอะค่ะ ไม่สามารถที่จะเป็นความสุขให้กับคุณได้ เขารู้สึกว่าตัวเองอะค่ะ ไม่สามารถที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้เอาไว้ได้แล้ว ซึ่งจริงๆอะคุณและเขาอะค่ะ คบกันมานะคะ อยู่กันมาเนี่ยค่อนข้างที่จะนานมากๆแล้วแหละนะคะ บางคนคือเป็นครอบครัวกันแล้วจริงๆตามไพ่อะนะ ก็ประคับประคองกันมาตลอดนะคะ ในความสัมพันธ์ พยายามที่จะเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน พยายามที่จะให้ความสัมพันธ์น่ะ มันสามารถที่จะเดินไปได้ แต่สุดท้ายเราเนี่ย มันก็มาที่จะเจออุปสรรคทุกครั้ง แล้วอุปสรรคนั้นนะคะ มันก็จะมาจากความกลัว ความไม่กล้าตัดสินใจของเขานะคะ หรือจะเรียกว่าความขี้ขลาดในตัวของเขาก็ได้ ที่เขาเองอ่ะไม่กล้าเผชิญหน้ากับความเป็นจริง กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วมันเป็นปัญหา ปัญหามันก็เลยคาราคาซังกันมา แต่ประเด็นหลักในวันนี้บีมองว่าเป็นปัญหาของคนรอบตัวนะคะ ที่ค่อนข้างจะบอกว่าคุณทั้งสองคนนั้นไม่เหมาะสมกัน ไม่ว่าจะไม่เหมาะสมกันในในเรื่องอะไรก็ตามนะ แต่บีบอกได้เลยว่ามันเป็นลักษณะที่ บอกเลยว่า คุณไม่เหมาะกับเขาหรือเขาไม่เหมาะกับคุณอะประมาณเนี้ยนะคะ มันเลยทำให้ตัวของเขาเองอะ มีความรู้สึกเหมือนกับว่าบางทีอะไม่อยากที่จะฝืนความสัมพันธ์นี้อะเพราะยิ่งฝืนมันก็ยิ่งเจ็บ ยิ่งฝืนมันก็ยิ่งเสียใจประมาณนี้นะคะ อ่ะ อีกคำถามหนึ่งนะคะ เขาคิดที่จะติดต่อกลับมาหาคุณไหม แปดไม้ สามไม้ อัศวินถือถ้วย The Chariot อืม ห้าดาบ เขาจะติดต่อมานะ แต่ว่าทำไมบีมองว่าบางคนน่าจะได้มีการเดินทางมาเจอกันนะคะ ได้มีการเดินทางมาพูดมาคุยแล้วก็มาเคลียร์ใจกันอะมากกว่ามากกว่าเป็นการโทรศัพท์หากันหรือว่าเช็คข้อความหากันนะคะ น่าจะเป็นการเจอกันตัวเป็นๆมากกว่า เพราะดูแล้วเนี่ยมันเหมือนกับการติดต่อสื่อสารในสิ่งที่เขาคิดอะมันไม่ชัดเจนเลยนะ มันคือการไม่ติดต่อนะ แต่มันชัดเจนตรงการเดินทางมาหาค่ะ เพราะว่าไพ่ The Chariot ขึ้นมาตรงนี้น่ะ มันเป็นลักษณะที่สำคัญมากๆสำหรับการเดินทางนะคะ เอ่อสิ่งหนึ่งเลยอ่ะ บางคนน่ะอยู่ไกลคนละจังหวัด ไม่ได้แค่คนละตำบลหรือว่าคนละอำเภออ่ะ แต่เป็นคนละจังหวัดหรือบางทีคนละประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ย สิ่งที่มันปรากฏแล้วมันชัดเจนนั่นคือการที่เขาคิดที่จะติดต่อกลับมาหาคุณแน่นอน แต่บีให้น้ำหนักไปทางการเดินทางมาพบมาเจอกันมากกว่า เราที่สำคัญนะคะไพ่ห้าดาบเนี่ย ไอ้ตอนที่เขาเงียบไปอะค่ะ มันคือการที่เขาทำตามทำตามใจของตัวเองใช่ไหมคะ ทำตามความรู้สึกของตัวเองที่เขาจำเป็นจะต้องทำในตอนนั้น เหมือนตอนนั้นเขาก็หนีปัญหาด้วยนะคะ เหมือนเขาเองก็ไม่สามารถที่จะฝืนอะไรมากไปกว่านี้ได้ด้วย เขาเองก็เลยเลือกที่จะ หายไปจากคุณ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามไพ่ออกมาค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าตัวของเขาเองค่ะ ยังไงก็จะติดต่อมาหาคุณ เพราะเขาก็รู้เหมือนกันนะคะว่าเขาไม่ควรทำแบบนั้น ไม่ควรที่จะเงียบหายไป เขาควรที่จะบอกกับคุณตรงๆนะคะ อืม ไพ่สิบถ้วยขึ้นมานะ แล้วก็มีไพ่ The Empress ขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญอ่ะ ฝั่งคุณน่ะก็มีสิบเหรียญอยู่แล้วนะ แล้วก็มีหนึ่งเหรียญด้วยอ่ะ บีบอกได้เลยว่ามันเป็นพลังงานที่คุณและเขาใจยังตรงกัน ความเป็นคู่ ความเป็นครอบครัวนะคะ อะไรหลายๆอย่างนะคะ มันก็ยังคงอยู่ในใจนี่แหละ แม้ว่าสถานการณ์ในตอนนี้ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยค่ะ จะมีการเงียบ จะมีการหายกันไปจากสถานการณ์บางอย่างที่มันควบคุมไม่ได้ แต่ตัวของเขาเองนะคะ ก็คิดที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้ความสัมพันธ์นี้นะคะ มันสามารถที่จะได้ไปกันต่อ แต่สิ่งหนึ่งนะคะที่บีเห็นเนี่ย มันก็ชัดเจนอีกอย่างหนึ่งว่าเขาก็ยังมีความกังวลอยู่ เขายังคงมีความกังวลกับปัญหาที่เจอ เพราะปัญหาที่เจออ่ะ ก็เจอกันมาแบบแปดดาบ เป็นปัญหาที่เรียกว่ามัน มันมองไม่เห็นทางแก้นะคะ มันมองไม่เห็นทางออก มันมองไม่เห็นสิ่งที่เราจะสามารถทำเรารู้สึกว่า เออ ความรักของเรามันลงตัว เราสามารถที่จะคุยกับคนรอบตัวของเราให้ยอมรับกับความสัมพันธ์นี้ได้ คือดูเหมือนว่าเขาเองอะค่ะ ยังหาวิธีการอะไม่เจอ แต่สิ่งหนึ่งอะที่เขาแบบมั่นใจเลย คือการที่เขาเองจะกลับมาหาคุณ นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่เขามั่นใจนะคะเพราะฉะนั้นเราเนี่ยการกลับมาก็อาจจะได้พูดได้คุยกันบ้างในเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้น แต่มันจะยังไม่ได้เคลียร์ทั้งหมด เพราะดูเรานะคะมันดูเหมือนเป็นสิ่งที่มันคาราคาซังแล้วมันก็ยังไม่สามารถที่จะ แปลเปลี่ยนสถานการณ์ให้มันดีขึ้นได้นะคะ กับปัญหาที่มันเกิดขึ้น แต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นแล้วมันจะเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์นี้คือการได้พูดได้คุยกันกลับมาของเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่างที่คุณเองต้องการแล้วคุณเองก็รอเขาแบบตั้งใจรอ ซึ่งตัวของเขานั้นก็อยากจะบอกกับคุณเลยนะคะว่าคุณก็ยังเป็นคนที่สำคัญในใจของเขานั่นแหละ แต่เพียงแค่ว่าในวันนั้นเขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถที่จะต้านทานหรือว่าทำอะไรได้จริงๆ เพราะมันสุดที่จะยื้อนะคะ สุดที่จะเอื้อมหรือสุดที่จะรักษาคุณเอาไว้ได้ มันเป็นความรู้สึกแบบนี้นะคะ แต่ใจของเขาน่ะมีความมั่นคงให้กับคุณนะ แล้วหน้าไพ่ที่ออกมาเนี่ยบีบอกได้เลยว่าตัวของเขาเองอ่ะ บางครั้งน่ะเขาก็ เสียใจนะคะ มากด้วยที่ทำให้คุณแบบผิดหวัง ทำให้คุณต้องคิดมาก ทำให้คุณต้องเสียน้ำตา ทำให้คุณไม่มีความสุขในชีวิต ทั้งที่ก่อนหน้านั้นเขาอาจจะเคยพูดกับคุณว่าเขาจะเป็นความสุขให้กับคุณนะคะ แต่ตัวของเขาเองมันเกิดปัญหาขึ้น หรือฝั่งคุณเกิดปัญหาขึ้นนะคะ จากคนรอบๆตัว มันทำให้คำพูดนั้นน่ะ มันก็ไม่สามารถกลายเป็นจริงได้ ตัวของเขาเองก็รู้สึกว่า เขาก็เสียใจนะคะ ที่เขาไม่สามารถที่จะทำตามคำพูดได้ พลังงานของไพ่ในวันนี้ออกมาในลักษณะแบบนี้นะ อ่า แล้วเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ในส่วนของไพ่ Oracle นิดนึงค่ะ ความแตกต่างของคุณและเขาน่ะ มันเป็นอุปสรรคจริงๆ แม้ว่าตอนแรกนะคะ จะไม่ได้เป็นอุปสรรคของคุณแล้วก็เขา ถ้ามีแค่คุณสองคนน่ะ มันไม่เป็นอุปสรรคเลยนะคะ แต่พอมีบุคคลอื่นเข้ามา ครอบครัวเพื่อนรับรู้นะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์เนี่ย ก็ทำให้เกิดประเด็นขึ้น เกิดปัญหาขึ้นนะคะ แต่พี่ไพ่ก็บอกว่าถ้าคุณและเขานะคะ พยายามที่จะจับมือแล้วก็ผ่านทุกอย่างไปด้วยกัน ความสัมพันธ์นี้นะคะ จะสามารถกลายเป็นความสัมพันธ์ที่คุณทั้งสองคนนะคะ มีอนาคตร่วมกันในระยะไกลแน่นอนนะคะ ถึงแม้ว่าสถานการณ์บางอย่างมันอาจจะยังไม่ลงตัวในตอนนี้ แต่ขอให้คุณจงเชื่อมั่นในการกลับมาหากันอีกครั้งหนึ่ง ในการกลับมาพูดคุยกัน ในการกลับมาทำให้สถานการณ์ต่างๆมันดีขึ้น ขอให้คุณจงมั่นใจว่าการกลับมาในครั้งนี้นะคะ มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงดีขึ้นนะ ให้คุณเชื่อมั่นและศรัทธากับความรักครั้งนี้นะคะ เพราะสิ่งหนึ่งอ่ะมันดูเหมือนกับวาดฝันอะไรกันไว้หลายอย่างมากๆ อยากทำอะไรหลายๆอย่างด้วยกัน แต่ว่าบางครั้งน่ะ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นรอบๆตัวนะคะ มันไม่สามารถทำให้เราอ่ะทำในสิ่งที่เราต้องการได้จริงๆ มันมีบางอย่างเข้ามาเป็นตัวแปร ซึ่งมันไม่ใช่แค่คุณสองคนเท่านั้นนะคะ ในความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยมันเลยทำให้อุปสรรคเนี่ยค่ะ ไม่สามารถที่จะผ่านไปได้แบบรวดเร็ว แต่มันจะสามารถผ่านไปได้ก็ต่อเมื่อคุณและเขานะคะ พยายามที่จะผ่านทุกๆอย่างมันไปด้วยกัน อืม คือบีน่ะมั่นใจเลยนะว่า คุณทั้งสองคนจะสามารถเอาชนะกับอุปสรรคตรงนี้ได้ แต่อุปสรรคครั้งนี้น่ะก็ค่อนข้างที่จะยากมากๆเลยแหละนะคะ แต่ถ้ารักกันมากพอนะคะ แล้วพร้อมที่จะไปด้วยกันจริงๆ มันไม่มีอะไรยากเกินกว่าที่เราจะเดินไปด้วยกันหรอกค่ะ มันจะยากก็ตรงที่เรายอมแพ้แล้วเราไม่ ไม่ ไม่ไปให้มันถึงที่สุดอะนะคะ อืม เราก็จะไม่สามารถไปจนถึงปลายทางความรักที่มันจะเป็นความสุขได้ เพราะอันที่จริงแล้วอะความรักของคุณและเขาอะมันคือความรักที่ดีมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะ แต่เพียงแค่มันเจออุปสรรค ใน ในณขณะหนึ่งของความสัมพันธ์นะคะ แล้วทำให้กลายเป็นสิ่งที่เราก็ดูเหมือนกับมันอาจจะไปกันไม่รอดหรือเปล่านะคะ ตัวของเขาเองก็เหมือนยอมแพ้ด้วย เหมือนถอยด้วยนะ เหมือนรู้สึกว่ามันไม่มีความสุขนะคะ หลายๆอย่างมันเลยทำให้ความสัมพันธ์น่ะห่างๆกันไปเนาะ อ่า มาดูพี่นางฟ้ากันนะคะ บางอย่างนะคะ เราเองก็จำเป็นต้องปล่อย ถ้าเราควบคุมอะไรไม่ได้นะคะ เรากำหนด เรากะเกณฑ์อะไรไม่ได้ เราก็ปล่อยมันไปค่ะ ไม่ต้องไปทำอะไรทั้งนั้นค่ะ To love ใช่ค่ะ พลังงานในคลิปนี้เป็นพลังงานของรักแท้แน่นอน คุณมีสิบเหรียญนะคะ ในส่วนของคำตอบเราได้สิบถ้วย เพราะฉะนั้นค่ะ เป็นพลังงานของคนที่จะสามารถกลายเป็นคู่ของกันและกันได้อย่างแท้จริงในท้ายที่สุดนะ ในเวลานี้นะคะ ต่างคนต่างคิดถึงกันอยู่นะคะ เขาคนนี้น่ะคือคนที่ใช่ของคุณแล้วนะคะ จริงๆแล้วความสัมพันธ์เนี่ย เหมือนเป็นรักครั้งแรกของกันและกันเลยนะคะ เหมือนตกหลุมรักกันตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เจอกันนะคะ คุณและเขาจะได้กลับมาเริ่มต้นรักครั้งใหม่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งแน่นอนนะคะ เพราะว่าในเวลาเนี้ย แม้ว่าเขาจะเงียบนะคะ แม้ว่าเขาจะหายนะ แต่ก็ตัวของเขาเองเนี่ยค่ะ พลังงานของเขาน่ะยังคงวนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณนะคะ ไม่ได้หายไปไหนเลย บางคนแต่งงานกันแล้วจริงๆค่ะ บางคนก็ยังนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยขอให้คุณจงมั่นใจเลยค่ะว่าความสัมพันธ์นี้สามารถที่จะพัฒนาไปได้ไกลมากๆเลยนะคะ ความโชคดีในความรักจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะ ขอให้คุณจงเชื่อมั่นนะคะ แล้วก็ศรัทธาในความรักนะ ว่าความรักดีๆนะคะ จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ มาดูราศีเพิ่มเติมนะคะ วันสีเอ่อราศีนะคะ วันเกิดวันที่นะคะ บีก็พูดวันกับสีรวมกันไปกลายเป็นวันสีไปเลยนะคะอ่ะใบแรกนะคะ ได้เป็นวันอังคาร หรือคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบสอง คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ สิบแปด ราศีมังกรนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่หนึ่ง คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ และสุดท้าย คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ สิบเก้า ตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็มี หกสิบเก้า หกสิบเอ็ด เลขเจ็ด แปดสิบสอง ยี่สิบหก ห้าสิบ เลขสาม แปดสิบสี่ สิบหก และ สามสิบเก้า นะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับวันเดือนปีเกิดเบอร์โทรศัพท์บ้านเลขที่นะคะ เลขบัตรประชาชนนะคะ หรือว่าเอ่อวันครบรอบอะไรแบบนี้เนาะ คือใช้ได้หมดเลยนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยสำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ